สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมสามข้อของมือกลองที่ดีในวันนี้ ข้อที่หนึ่งก็คือนะครับผม timing เป็นสิ่งสำคัญนะครับ timing คืออะไร timing ก็คือการควบคุมจังหวะนั่นเองของแต่ละบทเพลงนะครับผมเพราะว่าการเล่น timing ที่ตรงนะครับผมมันจะทำให้หนึ่งสมมุติถ้าเราเล่นเพลง ที่เต้นอยู่หรือเต้นรำนะครับคนที่กำลังเต้นอยู่นะครับเขาก็จะมีความสุขในการเต้นที่มันแบบไม่อยู่ดีๆก็เร็วอยู่ดีๆก็ช้ามันก็เต้นตามไม่ทันหรือเพื่อนๆกำลังโซโล่กีตาร์อยู่นะครับผมอยู่ดีเราเล่นเร็วขึ้นมานะครับมือกีตาร์โซโล่กลายเป็นโซโล่ไม่ทันซะงั้นนะข้อที่สองคือ dynamic ในบทเพลงครับ dynamic คืออะไร dynamic คือความดังเบานะครับผมของบทเพลง ถ้าจะยกตัวอย่างก็คือเช่นถ้า นักร้องเป็นท่อนนักร้องกำลังร้องมือกลองก็อาจจะเบาลงอ่าไม่เฉพาะมือกลองนะนักดนตรีทุกคนควรเบาให้นักร้องดูเด่นขึ้นแต่ว่าเวลาท่อน hook อาจจะดังขึ้นขึ้นมาอีกท่อนโซโล่ มีความดังขึ้นมาอีกหรือรวมไปทั้งนะครับผม dynamic ในแค่ท่อน fill นะครับผมอ่าใน dynamic แค่ท่อน fill ของมือกลองเนี่ยนะครับผมใส่ไปว่า เล่นทอมควรจะดังเล่น snare ควรจะเบาเล่นฉาบควรจะดังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมข้อที่สามคืออย่าเด่นจนเกินไปอ่าอย่าเด่นจนเกินไปหมายความว่าอะไรครับผมเคยไปนั่งดูดนตรีตามร้านต่างๆเนี่ยเห็นหลายๆคนนะครับมือกลองเก่งนะครับเก่งมากๆเลยแต่ว่าเก่งเกินไปครับคือโชว์ เอาทุกห้องเลยนะครับผมไม่ใช่ทุกท่อนนะเอาทุกห้องเลยนะครับผมปกติมือกลองก็ท่อน fill ใช่ไหมครับลูกทรงนะครับผมโอเคมันก็อันนี้ก็คือทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับผมแต่บางทีเนี่ยคือแบบ ทุกห้องอ่ะเป็นโชว์กลองนึกว่ากำลังดูโซโล่กลองซะงั้นมันไม่ใช่เรา หล่อขึ้นนะครับแต่มันไม่น่าฟังนะครับผมนี่ก็เป็นมุมมองผมนะครับผมสำหรับสามข้อของมือกลองที่ดีนะครับเพื่อนๆมีข้อเสนออย่างไรบ้างสำหรับการเป็นมือกลองที่ดีคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ